ประเด็นถัดไปนะครับมันจะเป็นเรื่องของมูลค่าปัจจุบันสุทธินะครับ ประเด็นที่สี่จะเป็นเรื่อง เอ็น พี วี นะครับ Net Present Value หรือว่ามูลค่าปัจจุบันสุทธินะครับ อันนี้ผมก็จะไล่ concept แบบง่ายๆแบบนี้นะ ก็คือ ก็คือ เอ่อ เรียกว่า เมื่อไล่ดู ตาราง cash flow นะครับ แล้วก็ แปลง ตัวเลข ทุกตัว ใน ตาราง ให้เป็นมูลค่าปัจจุบันนะครับ เนาะ keyword คือตัวนี้ด้วยนะตลอดอายุโครงการด้วยนะแปลว่าเรื่องอายุโครงการเนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องมีมีประเด็นนะครับ สุทธิแล้ว นะครับ เป็น บวกหรือลบ โอเคไหม ก็ อันนี้มันคืออะไรนะครับก็คือถ้าเราไปดูในตาราง cash flow ใช่ไหมที่เราเขียนเขียนลงไปมันก็คือเป็นเป็น เป็นมูลค่าของเงินณณปีนั้นๆน่ะนึกออกไหมครับแต่ว่าถ้าเราจะเปรียบถ้าเราจะดูว่าเอ๊ะตลอดอายุโครงการเนี่ยเรามีรายรับกี่บาทเรามีรายจ่ายกี่บาทเนี่ย เราเอามูลค่าเงินณแต่ละปีบวกกันน่ะ มันจะไม่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องคิดมูลค่าเงินณฐานเดียวกันนะครับซึ่งฐานที่เขานิยมใช้กันน่ะก็คือ convert ทุกอย่างมาเป็นมูลค่าปัจจุบันนะครับทีนี้จากที่เราดูเมื่อตอน ที่เราคำนวณเรื่องดอกเบี้ยทบต้นน่ะ ตรงนี้ครับ การที่เราจะแปลงมูลค่าเงินในอนาคตนะกลับมาเป็นมูลค่าเงินณปัจจุบันได้เนี่ย มันต้องการอีกสองอย่างก็คือ ปีที่เท่าไหร่ใช่ไหมกับอัตราดอกเบี้ยใช่ไหม นึกออกไหมครับ ทีนี้ ปีที่เท่าไหร่เนี่ยมันก็อยู่ที่เราใช่ไหมล่ะเราเราสมมุติโครงการเราสิบปีอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าเราจะมีเงินสิบก้อนใช่ไหมที่เราจะต้องแปลงกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบันใช่ป่ะ แต่ทีนี้ เราจะแปลงกลับมาด้วยอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ล่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเงินน่ะมันมูลค่ามันลดลดลงปีละเท่าไหร่ใช่ไหม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับ เนาะ แล้วก็มันก็จะมาแทรกเป็นหัวข้อถัดไปเลยนะ ก็คือมันจะเป็นเรื่อง discount rate ซึ่งจะเป็นหัวข้อใหญ่ที่เดี๋ยวจะต้องพูดนานนิดนึงนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเนี่ย เออ keyword มีตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวชี้ให้ดูก่อนนะ ตาราง cash flow ปุ๊บเป็นมีคำว่ามูลค่าปัจจุบันนะครับ มีตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องอายุโครงการนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าสุทธิใช่ไหม อันนี้จะเป็นตัวดูเนาะ ถ้าเกิดเป็นบวกก็แปลว่า ตลอดอายุโครงการเนี่ยเรามีรายรับมากกว่ารายจ่ายนี่คือดีน่าลงทุนนะครับ แต่ว่าถ้าตลอดอายุโครงการนะครับ คิดแล้วเป็นลบก็แปลว่ารายจ่ายมากกว่ารายได้ก็ไม่รู้จะไปลงทุนทำไมใช่ไหม โอเคนะหลักคิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมต้องโน้ตไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ การจะแปลงนะครับมูลค่า เงิน ใน ปี ต่างๆในอนาคตนะครับ กลับมา อยู่ บน ฐาน มูลค่าปี ปัจจุบันนะครับ ต้อง ต้องใช้ค่า อัตรา ดอกเบี้ย I มาคิด นะครับ โอเคนะซึ่ง อัตราตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เรียกว่า discount rate นะครับ คำว่า discount rate เนี่ยถ้าแปลตรงตัวก็คืออัตราคิดลดเลยแหละ โอเคไหมซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นหัวข้อถัดไปนะครับ ทีนี้ก็เอาเป็นว่าสมมติเราเรามีตัวเลข discount rate ขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยเราก็จะสามารถแปลง มูลค่าเงินณปีต่างๆกลับมาเป็นปีปัจจุบันได้นะครับแล้วก็ แล้วก็จะสามารถชั่งน้ำหนักได้ว่าโครงการเราเนี่ย ตลอดอายุโครงการแล้วเนี่ยรายรับมากกว่ารายจ่ายหรือไม่นะครับถ้ารายรับมากกว่ารายจ่ายก็แปลว่าโครงการนั้นน่าลงทุนนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่นะถ้าไปดูวิดีโอในในไอคลิปอันนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะมีข้อดีข้อเสียหลักๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นข้อดีนะอันนี้ก็คือ คำนึงถึง มูลค่าเงิน ที่เปลี่ยนตามเวลาด้วยใช่ไหม ถูกไหมไม่ได้คิดแบบทื่อๆว่าร้อยบาท ถือไว้ปีไหนก็ยังเป็นร้อยบาทอยู่วันยังค่ำอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ นะแต่ว่าข้อเสียล่ะข้อเสียคืออะไรนะครับ ข้อเสียสำหรับผมนะอันนี้เป็นความ ความ เรียกว่าความเห็นของผมนะถ้าเกิดคุณแบบไป เรียนรู้จากคนนู้นคนนี้อีกเดี๋ยวคุณก็จะมีมุมมองของคุณอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะแต่ว่าข้อเสียนะในมุมมองของผมนะอันแรกนะครับไม่ สะท้อน ขนาดของโครงการ นะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นสมมุติเรามีโครงการอาจจะประหยัดพลังงานด้วยการเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะลงทุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สมมุติเราคำนวณตลอดอายุโครงการเรียบร้อยละ เราได้มูลค่าปัจจุบันสุทธิเท่ากับบวก หนึ่งพัน สมมุตินะแปลว่าโครงการนี้โอเคใช่ไหม เอาใหม่ถ้าเกิดเราไป คำนึงถึงสมมุติเรากำลังจะไปลงทุนนะเช่น เอาแบบ สุดโต่งเลยนะเช่นไปจะไปลงทุน ไฮเปอร์ลูปนะ เดินทางจาก กรุงเทพไปเชียงใหม่ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะสมมุติเราไปลงทุนไฮเปอร์ลูปอาจจะลงทุนเป็นสักแบบหลายแสนล้านนะครับ คำนวณ เอ็น พี วี ออกมาบวก หนึ่งพัน เป็นไงครับ เอ็น พี วี ก็เป็นบวกใช่ไหม เอ็น พี วี ก็เป็นบวกบวก หนึ่งพัน บาทไม่ใช่ หนึ่งพัน ล้านนะ หนึ่งพัน บาทนะเหมือนในโครงการ ประหยัดพลังงานเมื่อกี้เลยลงทุนหลักหมื่นแล้วก็ได้ เอ็น พี วี ออกมาบวก หนึ่งพัน เราบอกว่าคุ้มเนี่ย แต่ว่าพอไปลงทุน อะไรนะไฮเปอร์ลูปสมมุติ สองแสนล้านสมมุตินะ ปรากฏว่าคำนวณ เอ็น พี วี ออกมาแล้วได้ เอ็น พี วี หรือมูลค่าปัจจุบันสุทธิบวก หนึ่งพัน บาท เราก็บอกว่าอ้าวตามหลักการก็คือเป็นบวกแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วไงแต่ว่ามันก็อย่างว่าใช่ไหมโครงการหลักหมื่นกับโครงการหลักสองแสนล้านอย่างเงี้ย บวก หนึ่งพัน นะถามว่าอันไหนมันจะ ดูเข้าท่ากว่ากันล่ะใช่ไหมก็เลยผมก็เลยโน้ตว่าเนี่ยข้อเสียของมันคือหนึ่งคือมันไม่สะท้อน ขนาดของโครงการนะครับขอให้ออกมาเป็นบวกไม่ว่าจะบวกมากบวกน้อยถือว่าดีหมดใช่ไหม บวกหนึ่งบาทยังถือว่าดีเลยใช่ปะแต่ว่าเนี่ยเราก็จะต้องแบบใช้ common sense หน่อยว่าเอ้ยมึงอย่าไปทื่อตาม ทฤษฎีนักนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ คือต้องเดา discount rate ขึ้นมาหนึ่งค่า เนาะซึ่ง discount rate เนี่ยไม่มีวันที่เราจะรู้ค่ามันจริงๆหรอกเพราะว่ามันเป็นค่าคาดเดาทั้งหมดนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาที่ เอ็น พี วี อีกทีหนึ่งหลังจากที่เราพูดเรื่อง discount rate กับ ไอ อาร์ อาร์ แล้วนะ โอเคนะครับอ่ะ เอ็น พี วี นี่จะสรุปภาพรวมให้ประมาณนี้นะครับถัดไปเดี๋ยวจะดูตัว discount rate นะครับ